วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูมิตรภาพสุดน่ารักที่เห็นแล้วชื่นใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นไปตามๆกันเป็นอย่างแน่นอนครับ เป็นโมเมนต์มิตรภาพระหว่างเพื่อนคุโรเบะชาวญี่ปุ่นกับบีมพิมพิชญา แน่นอนว่าตอนนี้บีมเธอก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แค่นัดแรกก็ทำท็อปสกอร์มีความเสถียรช่วยทำแต้มให้กับทีมไทยไปกว่า 23 แต้มแล้วครับ สุดยอดมากๆเลยสำหรับเธอคนนี้ ซึ่งเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของทีมคุโรเบะก็ได้มีการให้กำลังใจบีมด้วยครับ โดยเพื่อนๆได้มีการอัดคลิปประกอบท่าทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจ หรือว่ารูปมือที่ให้บีมฮึดหรือว่าสู้ๆ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีการส่งคลิปนี้มาให้บีม เพื่อเป็นกำลังใจในการแข่งขัน VNL 2023 นี้นั่นเองครับ บีมก็มีการลงสตอรี่ใน IG ของตัวเอง แล้วก็บอกขอบคุณเพื่อนๆ นี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพน่ารักครับ ระหว่างสาวไทยกับสาวญี่ปุ่น อย่างบีมก็ถือว่าได้ใจหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆคุโรเบะทำให้เราได้เห็นโมเมนต์มิตรภาพแบบนี้ดีต่อใจมากๆครับ